สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยน่ารู้กับครูรัพิพันธ์กันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของตราย,ยางและการผันอักษรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6กันนะคะและก่อนที่เราจะไปเรียนกันเด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซั s cribe ให้คุณครูด้วยนะคะค่ะ และสำหรับเรื่องตรายางและการผ่านอักษรนะคะตรงกับตัวชี้วัดมาตรฐานท .4.1. ป .6 ท .1 วิเคราะห์ชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ1นักเรียนบอกชื่อพยัญชนะในภาษาไทยได้ถูกต้อง2นักเรียนแยกพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงอักษรกลาง และอักษรต่ำได้และ 3. นักเรียนประสมคำง่ายๆได้ค่ะค่ะเรามาดูความหมายของไรยางกันนะคะไระยางก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวออกเป็น3ส่วนซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ เพื่อใช้ในการผันอักษรโดยอักษร3ามมูประกอบด้วยอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำค่ะค่ะเรามาดูกันนะคะว่าอักษรสูงมีพยัญชนะกี่ตัวนะคะอักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมด11ตัวได้แก่ขอใครขอควด ชอชิงถอฐานถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอสลาสอเสือ,อ,อสอฤษีและหอหีบนะคะแล้วรู่ก็มีวิธีให้นักเด็กไปฝึกท่องนะคะว่าผีฝากถุงเข้าสารให้ฉันอีกครั้งนะคะผีฝากถุง เข้าสารให้ฉันเด็กๆลองไปฝึกท่องนะคะค่ะเรามาดูกันต่อนะคะต่อไปเป็นอักษรกลางนะคะเรามาดูกันว่าอักษรกลางมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวนะคะอักษรกลางมีพยัญชนะทั้งหมด9ตัวได้แก่กไก่จจานดเด็ก ตอเตา่าดอชดาตอปตักบอใบไม้ปอปลาและออ่างค่ะครูก็มีวิธีให้เด็กๆไปท่องนะคะว่าไก่จิกเด็กใต้บนปากองอีกครั้งนะคะไก่จิกเด็กใต้บนปากองลองไปฝึกท่องนะคะ และต่อไปเรามาดูอักษรต่ำกันนะคะอักษรต่ำแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำคู่เนี่ยมีเสียงคู่กับอักษรสูงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละอักษรต่ำเป็นยังไงนะคะ3.1อักษรต่ำเดี่ยวอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ยจะมีพยัญชนะทั้งหมด10ตัวได้แก่ ง,งูยอผู้หญิงนอเนนนอหนูมอมา้ายอยั์รอเรือรอลิงวอแหวนและลอจุลานะคะแล้วครูก็มีวิธีให้พวกเราไปท่องว่างูใหญ่นอนอยู่ณนะริมวัดโมลีโลกอีกครั้งนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณนะริมวัดโมลีโลกเด็กๆลองไปฝึกท่องเช่นเดียวกันค่ะค่ะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับอักษรต่ำคู่นะคะอักษรต่ำคู่คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่หรือเสียงใกล้เคียงกับอักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมด14ตัวค่ะได้แก คอควายคอคนขอระคังชอช้างสอโซ่ชอกระเชิดทนังมนโทถอผู้เท่าทอทหารทอทงพอพานฟอฟันพอสำเภาและอหอนกหูกค่ะและครูก็มีวิธีให้เด็กๆทองว่าพ่อขาฟันทองซื้อช้างห้ออีกครั้งนะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อเด็กๆลองไปฝึกท่องกันดูนะคะค่ะเรามาดูอักษรต่ำคู่กันนะคะอักษรต่ำคู่สามารถนำมาจับคู่กับอักษรสูงได้ทั้งหมด7คู่ดังต่อไปนี้นะคะอักษรต่ำคอควายคอคนขอระคังจะคู่กับอักษรสูงขอไข่และขอขวด อักษรต่ำชอช้างและชอกระเชอจะคู่กับอักษรสูงชอชิงอักษรต่ำซอโซอจะคู่กับอักษรสูงสอสา,าสอราซอสษีและสอเสืออักษรต่ำทอทหารทอทงทอนังมนโททอผู้เท่าจะคู่กับอักษรสูงทอฐานและถอถุงนะคะอักษรต่ำพอพานและพอสำเพอจะคู่กับอักษรสูงผอเพึ่ง อักษรต่ำฟอฟันจะคู่กับอักษรสูงฟอฝาและอักษรต่ำหอนกคูกจะคู่กับอักษรสูงหอหีบค่ะต่อไปเรามาดูการผันอักษรกันนะคะว่าการผันอักษรเป็นอย่างไรค่ะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการผันอักษรคืออะไรนะคะการผันอักษรคือการออกเสียงที่เปลี่ยนไปตามเสียงของพยัญชนะและเสียงของวรรณยุกซึ่งบางคำมีรูปและเสียงวรรณยุกที่ไม่ตรงกันค่ะค่ะ เรามาดูการผันอักษรสูงกันนะคะสำหรับการผันอักษรสูงก็จะแยกเป็นสำหรับคำเป็นและคำตายเรามาดูคำเป็นก่อนนะคะสำหรับคำเป็นจะผันได้สองรูป3ามเสียงอย่างเช่นขันขันขัน้นพื้นเสียงเป็นเสียงจัตาวาผันด้วยไม้เอกเป็นเสียงเอกผันด้วยไม้โทเป็นเสียงโท ะะสำหรับคำตายจะผันวรรณยุกได้หนึ่งรูปสองเสียงอย่างเช่นค่ะคะพื้นเสียงเป็นเสียงเอกผันด้วยไม้โทเป็นเสียงโทค่ะค่ะต่อไปมาดูการผันอักษรกลางกันนะคะสำหรับการผันอักษรกลางสำหรับคำเป็นนะคะ จะผันได้ครบ4รูป5เสียงรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรงกันนะคะอย่างเช่นอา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 ผ้นเสียงเป็นเสียงสามัญน,นะคะสำหรับคำตายนะคะผันวรรณยุกต์ได้3ามรูป4เสียงเริ่มด้วยเสียงเอกนะคะอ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 ะคำอะ เสียงเอกไม่มีรูปวรรณยุกนะคะเด็กๆลองไปฝึกกันนะคะค่ะต่อไปเรามาดูการผันอักษรต่ำกันนะคะสำหรับคำเป็นจะผันได้สองรูปสามเสียงตัวอย่างเช่นคานค้านคานพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญผันด้วยไม้เอกเป็นเสียงโท ผันด้วยไม้โทเป็นเ <dairy S 1> สียงตรีนะคะสำหรับคำตายสระเสียงยาวผันได้สองรูป3ามเสียงตัวอย่างเช่นคาดคาดขาดพื้นเสียงเป็นเสียงโทผันด้วยไม้โทเป็นเสียงตรีผันด้วยไม้จัตวาเป็นเสียงจัตวานะคะและสำหรับคำตายสระเสียงสั้นผันได้สองรูปสามเสียง ตัวอย่างเช่นคะค่ะคะพื้นเสียงเป็นเสียงตรีผันด้วยไม้เอกเป็นเสียงโทผันด้วยไม้จัตาวาเป็นเสียงจัตาวานะคะค่ะเรามาดูกันต่อนะคะการผันอักษรต่ำค่ะ สำหรับอัการผันอักษรต่ำก็จะมีอักษรคู่นะคะถ้าผันเสียงคู่กับอักษรสูงจะสามารถผันได้ครบ5้าเสียงตัวอย่างเช่นค่าขาค่าค้าขาเป็นต้นนะคะส่วนอักษรเดี่ยวเมื่อมีหอหีบหรืออักษรสูงหรืออักษรกลางมานำจะผันเสียงได้ตามอักษรที่นำเช่นหนาหนาหน้า หรือคำว่าตลาดจะอ่านว่าตลาดนะคะไม่ใช่ตลาดเป็นต้นนะคะค่ะและสำหรับคลิปนี้ในเรื่องของตรายางและการผันอักษรวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่6คงจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าแต่ก่อนที่จะจากกันเราอย่าลืมเหมือนเดิมนะคะเด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด,ด้วยค่ะ